เรื่องเมื่อทีเร็กซ์อยากออกกำลังกายเพื่อลดพุง ตั้งใจเต็มร้อย ทีเร็กซ์ยืนหน้าโรงยิม มือถือกระเป๋ากีฬา หน้าตาจริงจังมาก
ถึงเวลาแล้ว ฉันจะลดพุงให้ได้
ทีเร็กซ์ยืนอยู่หน้าดัมเบลเล็กๆ พยายามย่อตัวยื่นแขนไปคว้า
แค่ยกก็พอแล้ว อึบอึบ
ทีเร็กซ์นั่งเหงื่อแตกหน้ามุ่ย ดัมเบลวางอยู่ห่างแค่คืบ แต่ยกไม่ได้
พุงไม่ลดแต่ความอายเพิ่มขึ้น แค่ยกดัมเบลยังยกไม่ได้ เฮ้อ
คนในโรงยิมตะโกนบอกทีเร็กซ์ว่า ยกดัมเบลไม่ได้ก็เปลี่ยนไปวิ่งลู่วิ่งแทนสิ
ก็ดีเหมือนกัน พุงยื่นๆจะได้ลดลงบ้าง
ทีเร็กซ์วิ่งบนลู่วิ่งจนเหนื่อย เหงื่อแตกเต็มตัว
วันนี้พอแค่นี้ก่อน แค่วิ่ง 5 นาทีก็เหนื่อยสุดๆแล้ว
การออกกำลังกายช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและลดพุงได้นะคะ